สวัสดีตอนเช้าที่บ้านครับผม เช้านี้ผมไปตลาดพุทธนะ เห็นเขาขายกุ้งคริวหรือว่ากุ้งเคยนะ ภาษาชาวประมงเรียกว่ากุ้งนางฟ้าจะตัวเล็กๆนะฮะ ผมเอามาผัดกะทินะฮะ โดยที่ผมไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะ มีแต่หัวหอมอย่างเดียว ใส่หัวหอมไป 4-5 หัวนะฮะ ผมต้องการกลิ่นหอมของกุ้ง ต้องการความหวานของกุ้ง ต้องการความมันของกะทิ ต้องการความหวานของกะทิ ผมต้องการแค่นี้นะ ผมไม่ใส่เกลือนะฮะ ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าหมอบอกว่า คุณลุงนะ ถ้าคุณลุงกินเค็มอีก 3 ปีไตลุงจะพัง <laughs> ไม่กินหวานด้วย เพราะค่าน้ำตาลเริ่มขึ้นไป 130 แล้วนะฮะ เบาหวานเริ่มถามหาแล้วนะฮะ แต่ยังชอบของมันๆ อยู่ครับผม <laughs> มากินผัดกะทิกุ้งคริวกับลุงม้อยไหมครับผมเนี่ย อร่อยนะครับผมนะ สวัสดีครับ